โจทย์ข้อสี่ถามว่าจำนวนเฉพาะที่ต่างกันสองจำนวนซึ่งมีค่าไม่เกินยี่สิบและผลคูณของจำนวนเฉพาะทั้งสองค่านี้มีค่าไม่เกินสี่ร้อยเขาถามว่า จงหาผลรวม ของจำนวนเฉพาะสองตัวเนี้ย ว่ามีค่ามากที่สุดตรงกับข้อใด ข้อหนึ่ง สามสิบเก้า ข้อสอง สามสิบแปด ข้อสาม สามสิบเจ็ด และข้อสี่คือสามสิบหก โจทย์ข้อนี้พี่เตือนนิดนึงน้องต้องค่อยๆอ่านโจทย์ต้องค่อยๆระวัง ต้องค่อยๆไล่ดูซิอ่ะจำนวนเฉพาะ ที่ต่างกันสองจำนวน ซึ่งมีค่าไม่เกิน ยี่สิบถูกไหมพี่ถามนิดนึงคำว่าไม่เกินยี่สิบนี่ยี่สิบได้ไหมได้นะน้องต้องระวังนะสำหรับโจทย์ข้ออื่นโจทย์ข้อนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถ้าโจทย์ข้อไหนก็ตามที่มีคำว่าไม่เกินน้องต้องรู้ว่าเฮ้ยคำว่าไม่เกินเนี่ยมันรวมตัวเลขตัวนั้นเข้าไปด้วยแต่ถ้าเกิดบอกว่าน้อยกว่ายี่สิบพี่ถามว่ารวมยี่สิบไหมไม่รวมนะถูกไหมอืมแล้วเขาบอกว่าผลคูณของไอ้เลขสองตัวเนี้ย ผลคูณนะต้องไม่เกินสี่ร้อยอีก มีสองเงื่อนไขถูกไหมถ้าพี่เขียนเงื่อนไขออกมาต่างหากพี่ก็จะได้ว่าเฮ้ยโจทย์ข้อนี้ ต้องเป็นอะไรบ้าง ต้องเป็น จำนวนเฉพาะถูกไหม เงื่อนไขที่สองคือ ต้องมีค่าไม่เกินยี่สิบ อ่ะและเงื่อนไขสุดท้ายคือเฮ้ยถ้าเอาค่าสองค่ามาคูณกันเนี่ยผลคูณต้องน้อยกว่าเท่าไหร่นะ สี่ร้อยถูกไหมอืมนี่คือสามเงื่อนไขสำคัญของโจทย์ข้อนี้ ทีนี้พี่จะค่อยๆไล่ให้น้องดูทีละเงื่อนไข พี่ถามว่ามีน้องคนไหนไม่รู้จักจำนวนเฉพาะไหม ความหมายหรือคำนิยามของจำนวนเฉพาะหมายความว่ายังไง จำนวนเฉพาะคืออะไรจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีสองตัวเท่านั้นที่หารมันได้ อ่ะเข้าใจไหมมีสองตัว ที่หารจำนวนนั้นได้ จำนวนนั้นได้อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างมาว่าสอง มีอะไรที่หารสองได้บ้างมี หนึ่งกับ สองอ่ะ ตัวอย่างถัดไปพี่ถามว่า อ่าเลข เจ็ดมีอะไรหารเจ็ดได้บ้างคือ หนึ่งกับ เจ็ด สิบเอ็ดล่ะ มีอะไรหารสิบเอ็ดได้บ้าง มีหนึ่งกับสิบเอ็ดถูกไหม มีสามหารได้ไหมห้าหารได้ไหม หารไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นนิยามที่สำคัญของจำนวนเฉพาะที่น้องทุกคนที่กำลังจะสอบเข้านะคะ ต้องรู้คือจำนวนเฉพาะมีสองตัวที่หารมันได้คือเลขหนึ่งและ ตัวมันเองถูกไหม อ่ะอันนี้คือเลขหนึ่งถูกไหมที่หารมันได้แล้วก็ตัวมันเอง อันนี้คือนิยามของจำนวนเฉพาะที่สำคัญ ทีนี้การจะทำโจทย์ข้อนี้ได้เราต้องรู้อะไร เราต้องรู้ว่าเฮ้ยจากหนึ่งถึงยี่จากจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย อะไรที่เป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เรามาไล่ไปพร้อมๆกันเลยถูกไหม อ่าจำนวนอะไรบ้างที่มีตัวหารมันได้แค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเองเริ่มจาก สองไล่ไปพร้อมๆกับพี่เลยนะ สามแล้วอะไรอีก ห้าถูกไหม เจ็ด เก้ามีไหมระวังนะเก้าไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรหารเก้าลงตัวอ่าถูกต้องสามถูกไหมฉันต่อจากเจ็ดคือ สิบเอ็ด สิบสามสิบห้าใช่เปล่าไม่ใช่แล้วก็สิบเจ็ดและเลขสุดท้ายก็คือ สิบเก้าไม่เอายี่สิบเพราะอะไรเพราะว่ายี่สิบมีตัวหารได้เยอะไหมเยอะถูกไหมหนึ่งสองสี่ห้าสิบทุกอย่างหารได้ยี่สิบหมดเพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะ ที่น้อยกว่ายี่สิบ มีดังนี้คือสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ที่มาดูถามอะไรต่อเขาบอกเฮ้ยจำนวนเฉพาะที่ต่างกันสองตัวเนี่ยที่ไม่เกินยี่สิบอ่าได้ละแต่ผลคูณไม่เกินสี่ร้อย ผลคูณไม่เกินสี่ร้อยถ้าเอาน้อยๆมันก็ไม่เกินอยู่แล้วถูกไหมแต่เขาได้กำหนดเงื่อนไขอะไรมาอีกเขาบอกว่าเฮ้ยต้องการทำให้ผลรวมมันมีค่ามากที่สุด คำว่าค่ามากที่สุดก็คือเฮ้ยมันต้องเลือกตัวเลขอะไรสักอย่างมาแน่ๆเลยโดยที่มันจะต้องเป็นเลขที่เยอะๆถูกไหมอ่าเราก็คิดแล้วเฮ้ยเลขอะไรที่เยอะๆดีพี่เลือกเลขอะไรดีเอาเลขหลังๆละกันมันเยอะดีสิบเจ็ด สิบเก้าถูกไหมเยอะที่สุดแล้วในการ ไล่ครั้งนี้ของเราแล้วก็วงเลยเฮ้ยสิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ยคือเลขที่เราจะมาทดลอง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสิบเจ็ด สิบเก้าใช้ได้แล้วก็ไปทดสอบเงื่อนไขที่ว่าผลคูณต้อง น้อยกว่าสี่ร้อยถูกไหมอ่า ต้องไม่เกินสี่ร้อยอ่ะ ไหนลองเอาสิบเก้าคูณสิบเจ็ดซิได้เท่าไหร่ เกินสี่ร้อยไหม ถ้าใครบางคนคิดไม่ทันก็จะอ่ะคูณเข้าไปเก้า เจ็ด หก สิบสามใส่สามทดหกแต่จริงพี่ถามจริงว่าถ้าเกินสี่ร้อยต้องเป็นเลขอะไรคูณกัน ยี่สิบคูณยี่สิบถูกไหมนี่คือทริคนะนี่คือสิ่งที่จะทำให้น้องทำข้อสอบได้เร็วขึ้นถูกไหมยี่สิบคูณยี่สิบจะได้เป็นสี่ร้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าน้องเอาเลขที่มาคูณกันเป็นสิบเก้ากับสิบเจ็ดซึ่งทั้งสิบเก้าก็น้อยกว่ายี่สิบ สิบเจ็ดก็น้อยกว่ายี่สิบเพราะฉะนั้นจะมีทางไหมที่สองค่านี้จะคูณกันแล้วเกินสี่ร้อยไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าเฮ้ยโจทย์ข้อนี้เนี่ย จำนวนเฉพาะ ที่มีค่าไม่เกินยี่สิบและคูณกันไม่เกินสี่ร้อยที่รวมกันแล้วมากที่สุดก็คือสิบเก้ากับ สิบเจ็ด ตอบสิบเก้าเลยได้ไหมตอบสิบเจ็ดเลยได้ไหมไม่ได้เพราะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามผลรวมผลรวมก็คือผลบวกเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสิบเก้าบวกสิบเจ็ดซึ่งได้เท่ากับ อ่ะบวกกันได้เป็นหก ได้เป็นสามสิบหกถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ สี่ก็คือ สามสิบหกนั่นเอง สุดท้ายสรุปนิยามของโจทย์ข้อนี้คือเขาต้องการให้น้องรู้ว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร เฮ้ยแล้วค่ามากที่สุดของมันเนี่ยที่คูณแล้วไม่เกินสี่ร้อย รวมกันแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะคือข้ออะไรซึ่งข้อนี้ก็คือสิบเก้ากับสิบเจ็ดซึ่งบวกกันแล้วได้สามสิบหกก็เลยตอบข้อสี่นั่นเองไม่ยากใช่ไหมทุกคนเนาะทำให้ได้นะคะ